ติดปีกร้านค้าให้ขายดี ติดใจ True อัปเกรดแอป True Smart Merchant เสริมทัพฟีเจอร์ใหม่ และสิทธิประโยชน์ช่วยพ่อค้าแม่ค้าทั่วไทย พร้อมส่งภาพยนตร์โฆษณา ร้านติดปีก ขายดีติดใจ ดึงกันกันตถาวร ช่วยติดอาวุธ ให้ผู้ประกอบการรายย่อย ให้ขายง่ายกว่าเดิม รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
จริงๆ นี่คือ True Smart Merchants นะครับ เป็นสิ่งที่ True เนี่ยต้องการจะช่วยพ่อค้าแม่ค้าที่ตอนนี้ผมว่าเจอกับวิกฤตการณ์ต่างๆ ที่เราที่น่าจะได้เห็นกันอยู่นะครับ ก็คือยอดขายลดลงขายสินค้าได้น้อยลง และนั่นเป็นปัญหาที่ไม่มีใครอยากจะเจอเลยนะครับ จึงเกิด True Smart Merchants ตรงนี้ขึ้นมาและอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ได้ช่วยกันกระจายข่าวนี้ออกไป เพื่อทำให้พ่อค้าแม่ค้าของเราเนี่ยตอนนี้จะได้มีรายได้ที่มากขึ้น ได้สิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น ซึ่งนอกจากพ่อค้าแม่ค้าจะได้สิทธิประโยชน์แล้วก็ประโยชน์จากการนี้แล้วอ่ะผู้บริโภคก็ยังได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ด้วยเช่นกันแปลว่าจริงๆ มันคือ win-win situation เลยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงไปด้วยกันนะครับผมว่า True Smart Merchants จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพ่อค้าแม่ค้าเอง หรือว่าผู้บริโภคเองก็คือได้กันทั้งคู่เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้คนไทยมีความสุขกันมากขึ้นครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวของ True Smart Merchants นะครับไม่ยากเลยครับก็ไปดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้จะทำให้คุณสามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น ยอดขายก็จะดีขึ้นด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่ฝากไปดาวน์โหลดแล้วก็เป็นครอบครัวกับเราเยอะๆนะครับ